ข่าวของอดีตข้าราชการนะครับบอกว่าสุดทนครับตั้งรางวัลนำจับ 100,000 บาทนะครับฆาตกรที่ยิงหมาคาดว่าคนร้ายนี้ยิงนัดเดียวแบบมืออาชีพครับ จากกรณีในโลกโซเชียลครับได้มีการแชร์ประกาศนะครับให้รางวัลนำจับ 100,000 บาทนะครับสำหรับผู้แจ้งเบาะแสฆาตกรยิงหมาตายนะครับข้อความระบุนะครับว่าถึงพี่น้องที่รักหมาทุกคนนะครับบัดนี้นะครับ มีเหตุสะเทือนขวัญนะครับหมาพันธุ์บ่กัดคนนะครับใจดีถูกยิงตายด้วยอาวุธปืนโดยผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกว่าเป็นการเล็งแบบวิถีจากด้านหลังทะลุหน้าอกซึ่งแล้วก็ไปตะเกียกตะกายและก็ตายอยู่ที่ประตูทางเข้าบ้านสวนเหตุเกิดอยู่วันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายนปี พฤษภาคมนะครับปี 2566 ช่วงเวลาก่อน 8 โมงเช้าประกาศดังกล่าวนะครับทีมข่าวก็ได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 67 หมู่ที่ 4 ตำบลโนนเผิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นบ้านของนายพิชิตชนะกุลอายุ 70 ปีเจ้าของหมานะครับเป็นข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครและเป็นบิดาของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชิตตะวันชนะกุลอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยบริเวณหน้าบ้านประตูนะครับได้ติดป้ายประกาศรางวัลนำจับ 100,000 บาทขนาดใหญ่ใน ขณะที่บ้านที่อาศัยและมีลักษณะเป็นรั้วรอบขอบชิดมีกำแพงคอนกรีต3ทิศส่วนทิศที่4นี่เป็นกำแพงตาข่ายลวดโดยนายพิชิตนี่บอกว่าหมาที่เลี้ยงไว้นะครับถูกยิงตายซื่อกระปูครับเป็นหมาที่เอาไว้เลี้ยง ที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่น้อยๆอยู่มากับเจ้าของอยู่ที่3ปีเป็นหมาที่แสนหูน่าฮักครับในช่วง3สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุนี่หมาตัวนี้นี่ถูกยิงนะครับ มีการเห่าหอนพยายามยุมุดหัวออกไปนะครับก็คิดว่าน่าจะบ่เกิดหยังร้ายแรงเนื่องจากหมาตัวนี้บ่กินข้าวจากคนอื่นนอกบ้านบ่กัดไก่บ่กัดคนเป็นหมาที่ดีนะครับแต่ก็อาจจะมีการเข้าหานะครับคนที่คุ้นเคยเมื่อเกิดเหตุนี่เพิ่นบอกว่าหมานี่อาจจะมีส้มซ่านมาดิ้นรุนทุรายที่ร่องน้ำหน้าสวนสละนะครับสุดท้ายตะเกียกตะกายนะครับไปตายอยู่ที่บริเวณทางหน้าเข้าสวนโดยของดร.ชิตตะวันนะครับเพิ่นมีการตรวจสอบพบว่ามีร่องรอยหมาแลนมาจากถนนดินลูกรังระหว่างกำแพงวัดบ้านเผิงกับสวนสละดร.ชิตตะวันซึ่งก็ขอให้พี่น้องบ้านเผิงตกหมู่ที่4และกะละแวกใกล้เคียงตำบลโนนเผิงอำเภอวารินชำราบนะครับได้สอดส่องดูแลสัตว์เลี้ยงของเจ้าของให้พ้นจากการกระทำของคนใจที่คน เป็นผู้ที่ เป็นโจรนะครับหรือผู้ที่
ใจบ่ฮักสัตว์ ครับ
ทำลายร่างกายสัตว์นะครับเทื่อนี้นั่นเองครับเข้าไปฟังเสียง
แม่นครับ
สัมภาษณ์นะครับของคุณพิชิตชนะกุลกันสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ทีนี้ก็ไปแจ้งความดำเนินคดี ฐานทรมานสัตว์ จนถึงแก่ชีวิต แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ อายุความก็10 ปี ก็เลยมีรางวัลนำจับ รางวัลนำจับนี่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับ หมากระปูแสนรู้ตัวนี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการถัดมาคือต้องการคุ้มครองชีวิตสัตว์ที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ ว่าเขาไม่ควรถูกทำลายจากคนใจบาปใจอำมหิตอย่างนี้ หมู่บ้านตำบลนี้เป็นตำบล ที่อยู่ด้วยบารมีของปู่ชาสุภัทโทวัดหนองประพง ก็เลยตั้งเยอะหน่อย 100,000 บาท เงินก็เตรียมไว้แล้วก็ช่วยท่านประชาสัมพันธ์หน่อย <laughs> ช่วยรักษาชีวิตสัตว์ แล้วก็เงินแสนก็ไม่ใช่น้อยสำหรับชาวบ้านนะครับ มายืนเคียงข้างกับเจ้าของหมาหน่อยถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีมูลเหตุที่ต้องทำอย่างนี้